สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ ยายแดงออกมาออกกำลังกายให้เก่าเนาะจ้ะ มารายงานตัวพี่น้องเนาะค่ะ มาดูแม่ลูกดุกด้วยค่ะเด้อนะ กล้วยค่ะกล้วย บี้บักใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า จากสี่ห้ามือผ่านมาบ้านยายแดงบ่ตกเนาะค่ะ มื้อนี้ตกเนาะค่ะ ฝนตกก็เย็นค่ะ กินนี่ว่าบ่ได้เนาะค่ะนะรถเพิ่นมา ให้รถเพิ่นผ่านไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พอดียายแดงก็ เดินเมื่อยเลยเนาะค่ะเนาะก็เลย มายืน คุยกับพี่น้องเฮาเนาะค่ะ บ้านยายแดงก็มีปลาให้กันนะจ๊ะเด้อปลากล้วยก็มีเนาะอันนี้ อันนี้ต้นในม่วงเนาะค่ะเนาะ มันใหญ่ใหญ่ค่ะนะ คิดน้องคิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนเนาะค่ะยายแดงบ่มีคลิปลงให้ ให้พี่น้องเอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องต้นไอ้ม่วงตอเนาะค่ะ มันหลายต้นก็สี่ห้าต้นอยู่ตรงนี้ จ้าพี่น้องสบายดีบ่จ้า ดูต้นไม้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้อันนั้นต้นต้นยายภูมิยวนเป็น ตรงนั้นเป็นต้นมะปรางเด้อค่ะเด้อต้นในปางเนาะค่ะเนาะ ในส่วนยายขออนุญาต ถ่ายรูปเลยเด้อคุณยายคุณตาก็ได้ ฝนตกก็เย็นค่ะ เย็นดีอยู่ ฝนตกก็ระวังไข้เลือดไข้เลือดออกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ระวังอยู่ไข้เลือดออก โควิดก็ยังบ่วิดจ้ะ จ้า เป็นห่วงพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเคยคิดว่าโอ้ยยายแดงบ่แต่เรื่องเก่าแท้จ้า ยายแดงออกมาออกกำลังกายก็บ่มีอะไรคุยกับพี่น้องเนาะค่ะ อยากหาวิวให้พี่น้อง เฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะวิวงามๆ ยายแดงบ่อยากเก็บเก็บไว้คนเดียวแล้วจ้ะ เก็บไว้คนเดียวบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ป่าข้างทางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยังเป็นป่าอยู่ค่ะอันนี้เป็น หัวหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นาเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนะเพิ่นก็ตรงนี้เป็น เป็นเดินเพิ่นดีไว้ยกเฮียนนะคะเนาะ ก็ยังเป็นป่าอยู่จ้ะ มีวีมีวิวสวยงามๆยายแดงก็บ่อยากเอาเบิ่งคนเดียวเนาะค่ะยังให้พี่น้องเอาเบิ่งนำ นี่ต้นมะม่วงคือเขาอันนี้ต้น มะม่วงห้าวมะนาวโหว่าซั่นว่า กำลังต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ต้นข้ามเด้อค่ะเนี่ย ต้นบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ จ้าบ้านยายแดงอยู่กับถนนเนาะค่ะก็เลยได้ยินถนน พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยจ้ายายแดงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะเป็นมารายงานตัวว่ามาออกกำลังกายจ้ะ เลยมาคุยกับพี่น้องเฮา กินฮอดพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเก็บผักพร้อมจ้ะผักกระถินค่ะผักกระถินแก่นะคะนะ กระถินแก่กินกับพริกเนาะค่ะเนาะกินกับส้มตำจ้ะ เสียงรถเนาะค่ะเนาะอยู่กับถนนเนี่ยยายแดงบ่กล้าไปออกไกลๆดอกยายแดงก็อยู่กับถนนนี่นะจ้ะ บอกว่า คิดฮอดทุกพี่น้องทุกคน อัน คิดฮอดเบิดทุกคนฮักเบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายายแดงไป หาใครบ่ทันอย่าเพิ่งว่ายายแดงเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงไปบ่ทันแล้วค่ะ แต่พยายามยายแดงก็พยายามไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายแดงก็มีโทรศัพท์เพียงเดียว ส่วนมากเล่นได้แต่ยามคืนเนาะค่ะยามเว็นเพิ่นก็ เพิ่น ก็มีคนโทรเข้าค่ะเล่นบ่ค่อยได้ดอกยามเว็น ผม เล่นได้แต่ยามคืนจ้า จ้าก็เวลาก็เลยมาล้านแล้วก็เนาะ ก็ขอจบไปก่อนเนาะค่ะบอกพี่น้องว่าจะ อันคิดฮอดพี่น้องทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า